ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต๋อมแต๋ม ดั้มซิ่งครับมาดูความแรงของ M50 กันครับ เฮ้ย L ครับตอนนี้ L ไม่ใช่ M นะที่แรกผมนึกว่า M L50 กับท่อลั่นๆนะฮะ เดี๋ยว นี่ โอ้ แรงจัดสัมผัสได้นะ ไม่อ่ะ ก็ แรงจัดสัมผัสได้นะครับ L50 ตัวนี้ครับ ใช้คันเก่าไปเทิร์นออกมานะครับ รถ ฮะ เออเป็นหรอ มันเสียงทอเทอร์โบเนาะ โอ้โห โอ้ทำพิษปูดิแจ๋วเลย <laughs> ต้องไปตีกรวยนะฮะ L50 คันนี้ตีกรวยดี ดังดีแน่นอน มันสี่สูบเทอร์โบหรือเปล่าตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิด นั่นขนาดครับพี่น้อง โอ้โหลั่นๆเลยนะ <laughs> ลั่นจัดครับลั่นจัดเลย โคตรแรงจัดสัมผัสได้ แรงจัด <laughs> นี่ครับแมคโครเรา วันนี้พามาดู M50 นะ ท่อดังดีมากครับ ย้อนแสงก็ขออภัยด้วยนะครับมุมนี้มันดีสุดแล้วครับ นี่มุมนี้นี่ดีสุดแล้ว ก็ไปมุมอื่นไม่เห็นความแรงนะ โอ้โห โอ้แรงจัดเลยดินแข็งๆแมคโครขุดเข้ายากๆเหรอ โอ้ย พ่อเขานี่ของจริงเลยครับยังกับรถกระบะนะ โอ้โหแรงมาก น่าซื้อไว้เทแปลงสักคัน ดูครับจะลั่นแค่ไหน โอ้โห โอ้มาใกล้ๆนี่ลั่นจัดเลยนะ เดี๋ยวเข้ามาอีกเที่ยวหนึ่งก็จบแล้วครับเดี๋ยว เอาดู KUBOTA L5018 นะฮะแรงจัดสัมผัสได้เลยครับตอนนี้ท่อรั่นสะใจมาก โอ้โห โอ้โห แรงสะใจครับ ลั่นนี่ท่อนี่ลั่นสุดๆเลยนะ ยังกับรถกระบะครับ อยากรู้จังร้านทำท่ออยู่ไหนดังดีมากครับ ไปครับเห็นว่าครับ โอ้ ใส่ตัวดันผานด้วยนะให้ผานมันเอียงนะครับนะ ตัวดันผานไหมให้
มันเป็นหยัง
ในผานเบียงอ่ะ
โอ้เดี๋ยวไปเดี๋ยวว่ายังรู้จักวิ่งกำลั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 งวะ
แต่เนี้ยไปเกียร์ทางเนาะ
เออไปเกียรติร่างทางเนาะ
เอาครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากไว้กับรถไถ L5018 ท่อลั่นๆครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานต๋อมแต๋มดั้มซิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ